นี่ เมื่อกี้อยู่นู้น ก็ไปยืนตรงมุม มุมนั้นเลยครับนะ เมื่อกี้ครับนี่มาตรงมุมขอบฝั่งนี้เลยครับ ใกล้ๆคอก ครับอีกตัวหนึ่ง ขาเจ็บครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะมี สระนะครับ ไว้กินน้ำ มีสองบ่อนะครับตรงนี้อันนึงแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่โน้นฝั่งทางโน้นนะครับ อยู่โน้นเลยครับ นะครับอยู่ มันวิวไกลๆไหนนะ นะ ในตรงนี้นะครับ ออกไปเห็น โน้นเลยครับ ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ล้อมล้อมเต็มพื้นที่เลยครับ อ่า สิบเอ็ดไร่นะครับทั้งหมดเนี่ย สะท้อนแสงไหมนะไม่น่า แดดดีครับ สว่างจ้าเลย น่าจะเดินกินอย่างมีความสุขนะครับวัว ปล่อยเดินเล็มหญ้า เล็มตอซังที่มีต้นข้าวออกมานะครับ อีกตัวครับผมมัดไว้ไม่ให้มันเดินไกลเมื่อกี้มันเดินไปนู่นเลยครับเดินตรงที่ยืนถ่ายตอนแรก มันจะเดินไปมันเจ็บขาครับพอเจ็บขา เลยมัดไว้ไม่ให้เดินตามไปครับ กองฟาง อีกสักหน่อยเดี๋ยวก็จะเดินเข้ามาครับ เดี๋ยวมันจะเดินเข้ามาเองครับ มา เอาวัวเข้าคอกด้วยกันนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะชมได้เลยนะครับ แวะชมด้วยนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะนิดนึง พอเป็นกำลังใจนะครับ ไม่ได้ให้กินอาหารเสริมอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมีให้กินรำนะครับ ให้กินรำ เดี๋ยว เดือนหน้านี้ก็จะเอาแบบอาหารวัวนะครับ อาหารวัวบำรุงพันธุ์นะครับ บำรุงระบบสืบพันธุ์มาให้ กินนะครับ กินเสริมบำรุงสักหน่อยนะครับ ตัวเมียแปดตัวนะครับ และตัวผู้นะครับหนึ่งตัว ตัวผู้ตัวเล็กๆนะครับ เพิ่งออกมาเมื่อเดือนที่แล้วครับ ตอนปลายเดือนที่แล้ว เดือนปลายเดือนที่แล้ว ก็เดือน ตุลานะครับ ไม่ใช่สิ กลางเดือน กลางเดือนนี้ครับ ไม่ใช่ปลายเดือนที่แล้ว กลางเดือนนี้ครับ กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ มาวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี่แหละ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ตัวผู้ ร้อยเล่นว่าวลูกชาย <laughs> บรรยากาศดีครับ อากาศลมพัด สบายๆ เดี๋ยวถ้าวัวเดินมาเข้าคอก เดี๋ยวจะไหลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้เขามาใกล้ๆกว่านี้ก่อนครับ หรือจะเดินเข้าคอก เดินกลับไปคืนอีกแล้ว สงสัยยังมีความสุขกับการเดินเล็มนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ยังไม่ได้แบบไม่ได้อัปเดตนานมากครับ วันนี้เลยมาอัปเดตด้วยการไลฟ์สดเอานะครับ ได้เห็นภาพ เรียลไทม์ เป็นความสุขของเขานะครับ อันตัวเล็กๆนะครับ ตัวผู้ครับ ออกตอนกลางเดือนพฤศจิกา สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกานี่แหละครับ ประมาณนี้โอเคครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆ เดี๋ยวจะไลฟ์ครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ